ความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับการทำงานหนัก คือยิ่งคุณวิ่งไล่ตาม productivity มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งไม่มีความสุขมากเท่านั้น วันนี้เราจะมาเปิดเผยเบื้องหลังปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Productivity Paradox ค่ะ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ที่ว่ายิ่งพยายามอัดตารางงานให้แน่นเท่าไหร่ ยิ่งพยายามเคลียร์ to do list ให้หมดเร็วที่สุด แต่สุดท้ายแล้วแทนที่จะรู้สึกดีใจ กลับรู้สึกเหนื่อยล้า ว่างเปล่า แล้วก็เหมือนเวลายิ่งหดหายไปซะอย่างนั้น ถ้าคุณกำลังพยักหน้าอยู่แล้วก็ คุณไม่ได้รู้สึกไปคนเดียวนะคะ ปรากฏการณ์นี้ล่ะค่ะ ที่นักวิชาการเขาเรียกกันว่า Productivity Paradox พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ สภาวะที่ยิ่งเราทุ่มเทให้กับการทำงานมากเท่าไหร่ เรากลับรู้สึกว่าตัวเองมีเวลาไม่พอ แล้วก็ไม่มีความสุขมากขึ้นเท่านั้นเอง หลายคนอาจจะถามว่า อ้าว ทำไมล่ะ ก็ในเมื่อเราทำงานได้เยอะขึ้น เราก็น่าจะมีความสุขมากขึ้นสิ สาเหตุหลักๆ เลยเนี่ย มันมาจากแรงกดดันของสังคมยุคใหม่ค่ะ ที่มักจะเชิดชูความยุ่งว่าเป็นเครื่องหมายของความสำเร็จ ใครตารางงานแน่น คนนั้นดูเท่ ดูเก่ง ทำให้เราหลายคนเผลอวิ่งตามเกมนี้ไปโดยไม่รู้ตัว เราเลยตั้งเป้าหมายไปที่ปริมาณของงาน แทนที่จะเป็นคุณภาพหรือความหมายของงานนั้นๆ สุดท้ายแล้วเราก็เลยกลายเป็นเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานไปเรื่อยๆ แต่หัวใจข้างในมันกลับค่อยๆ แห้งเหี่ยวลงไปนั่นเองค่ะ แล้วทางออกมันคืออะไรล่ะ คำตอบอาจจะสวนทางกับความเชื่อของใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะมันคือการหยุดพักและการมีชีวิตทางสังคมค่ะ ความจริงที่ซ่อนอยู่ก็คือ การทำงานต่อเนื่องไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นเสมอไป แต่มันกลับทำให้เราหมดไฟได้ง่ายขึ้นต่างหาก มีงานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งเลยค่ะ จากมหาวิทยาลัย University of British Columbia ที่เขาค้นพบว่าการใช้เวลาว่างไปกับกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ทางสังคม หรืองานอดิเรกเล็กๆ น้อยๆ ที่เราชอบเนี่ย มันช่วยเพิ่มระดับความสุข และความพึงพอใจในชีวิตได้แบบเห็นผลชัดเจนเลยนะคะ พูดง่ายๆก็คือ การพักผ่อนไม่ใช่เรื่องของคนขี้เกียจ แต่มันคือส่วนสำคัญของการมีชีวิตที่มีคุณภาพค่ะ การสร้างสมดุลที่ว่านี้มันอาจจะเป็นแค่การได้นั่งคุยกับเพื่อนซี้แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก การไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ การอ่านหนังสือเล่มโปรด หรือแม้แต่การได้นอนกอดน้องแมวที่บ้าน กิจกรรมเหล่านี้ล่ะค่ะ คือการชาร์จพลังใจที่แท้จริง ที่จะทำให้เรากลับไปทำงานได้อย่างสดใสและมีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่อยากให้ทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ เราต้องเข้าใจให้ได้ว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันว่าใครทำงานได้มากที่สุด แต่การสร้างชีวิตที่มีความหมายและสมดุล กับดักของ productivity มันทำให้เรามองเห็นแค่การทำงาน เป็นหนทางเดียวสู่ความสำเร็จ แต่ความจริงแล้วชีวิตเรามันมีหลายมิติมากๆเลยนะคะ มันมีความสัมพันธ์ที่ดี มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง มีช่วงเวลาแห่งความสงบ และการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับงานเลย การทำงานหนักไม่ใช่สิ่งผิดค่ะ แต่มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต การปรับมุมมองแค่นี้ล่ะค่ะ ที่จะนำเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนและแท้จริงได้ ดังนั้นการสร้างสมดุลใจให้ชีวิตไม่ใช่การเสียเวลา แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพื่อความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเราเองค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกคนลองกลับไปทบทวนการใช้ชีวิตของตัวเองดูนะคะ แล้วลองตั้งคำถามกับความเชื่อเรื่องความขยัน ในแบบเดิมๆที่เราเคยยึดถือกันมา ใครมีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนี้ หรือมีวิธีสร้างสมดุลในแบบของตัวเอง ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ